แต่ฟ้ามา รา ขอมีแต่เธอ ผูกพันใจฉันรักเธอ จะรักเธอคนเดียว สวัสดีครับเจวาขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเจวาด้วยนะครับผมที่เข้ามาฟังเพลงนะ กับ ช่องหนุ่มสกลคนหนองหารนะครับผมนะช่องน้อยๆช่องนี้นะครับผม จะรักแต่เธอ จะรักคนเดียว ยิ่งอื่นไม่เคยแลเลียว ขอรักแต่เธอ ตาฟ้ามารา ให้ขอมีแต่เธอ ผูกพันใจฉันรักเธอ จะรักเธอคนเดียว ไม่ว่าวันนี้หรือว่าวันไหนๆจะรักเธอคนเดียว ขอบคุณนะครับผมขอบคุณน้องอาจขอบคุณน้องหยานะครับผมขอบคุณเคยอุบลนะครับผมนครคนนครพนมแล้วก็ขอบคุณเจวานะครับผม กับเพลงนี้ครับผม ขอบคุณนะครับผม ก็ พอดีผมได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมเนาะน้องหยานะครับผมก็ที่ผม ลงไปในคลิปช็อตนะครับผมที่พี่เขาแต่งตัว เป็นรูปเงาะนะครับผมนะพอดีวันนี้ผมเห็นขอบคุณน้องหยาเนาะและก็หลายๆคนที่เข้าไปชมคือเป็นครอบครัวที่สู้ชีวิตมากนะครับผมแต่ก่อนพี่เขาอ่ะเป็นคนขายของนะน้องหยาเขาจะขายของแบบที่แบกหามนั่นแหละครับผม ขอนอกเวลานิดนึงครับผมเขาเป็นคนที่แบบแกขยันมากนะครับผมและทีนี้ก็คือว่าแกชอบร้องเพลงครับผม แกชอบร้องเพลงก็จะมีลำโพงมีอะไรเนาะแล้วก็ ตอนนั้นนะครับผมแกก็ยังไม่หาตัวตนของแกไม่เจอหรอกแกก็ธรรมดาอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆจากที่แกมาแต่งรูปเงาะนะครับผมใส่ที่เราเห็นนั่นแหละครับผมในคลิปช็อตที่ผมลงบ่อยๆนะ กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวของแก พอทีนี้แกก็เรียกว่ามีรายได้เยอะนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมก็วันหนึ่งก็น่าจะ มีรายได้ก็โหผมว่าก็น่าจะเกือบพันนะครับผมนะก็คือแกก็ไปขอนะครับผมขอบัตรเพื่อที่จะ เอามาประกอบอาชีพนะครับผมในการร้องเพลงเนาะแกก็จะมีตู้ลำโพงแล้วก็มีไมค์ร้องนะครับผมแกก็จะแต่งตัวอย่างนั้นแหละครับผมก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ของแกนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าแบบพลิกชีวิตของแกให้ดีขึ้นนะครับผม อันนี้ที่น้องหยาอันนั้นอ่ะ ผมก็สงสารแกนะก็ให้ตลอดนะครับผมบางทีก็ไปแอบไปถ่ายนะเพราะว่าบางทีเราก็แบบไม่ได้อันนั้นเยอะนะครับผมนะผมก็จะลงมีคลิปช็อตซะมากกว่าครับผม14ไม่เกิน15วิเงี้ย ก็ ชีวิตคนเรานะครับผมเนาะมันเลือกเกิดไม่ได้จริงๆแต่ว่าผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับผมที่มันเป็นแรงบันดาลใจเนาะที่น้องหยาได้คอมเมนต์ผมมาแหละครับผมพอดีเรื่องนี้ผมก็เลยเก็บเอามาเพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆได้ชมนะว่าทุกคนครับผมมันไม่มี ชีวิตที่สวยหรูหรืออะไรแต่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เราเป็นคนดีเนาะ ครับผมก็ ผมว่า ก็พอดีเจอน้องหยาด้วยนะครับผมก็น่าจะโอเคนะครับผมก็ดีใจนะครับผมแล้วก็ยินดีกับแกนะครับผมเพราะตอนนี้แกก็ คนก็เรียกว่าช่วยสนับสนุนแกเยอะนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์ของแกนะครับผม บางทีก็จะมีแฟน โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ไม่ได้ร้องเพลง ช้าๆมานานนะครับผมเนาะก็อยากจะร้องเพลงนี้สักหนึ่งบทเพลงนะครับผม คือบางครั้งความรู้สึกนะครับผมนะคนเราก็มาเรื่องของฐานะเนาะแล้วก็ความรู้สึกหลายๆอย่างผมก็อยากจะร้องเพลงนี้แบบเศร้าๆสักหนึ่งบทเพลงครับผม ฉันอาจไม่ใช่คนที่เธอหวังนะครับผมเป็นได้แค่คนผ่านทาง พอพบคนใหม่ที่มีพร้อมทุกอย่าง เธอก็เขี่ยฉันทิ้งไป โดยไม่เหลียวแลครับผมโอเคครับผมกับเพลงเศร้าสักหนึ่งบทเพลงนะครับผม